สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการหาช่วงความเชื่อมั่นหนึ่งลบแอลฟาคูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผลต่างของค่าเฉลี่ย มิวหนึ่งลบมิวสองนะ กรณีประชากรสองชุดเป็นอิสระต่อกัน นะ ความแปรปรวนประชากรทั้งสองชุดมีค่าไม่เท่ากัน แล้วก็กรณีประชากรปกติไม่รู้ค่าความแปรปรวนนะแล้วก็ตัวอย่างขนาดเล็ก ช่วงความเชื่อมั่นนะก็จะมีสูตรอยู่สองกรณีคือความแปรปรวน เท่ากันกับความแปรปรวนไม่เท่ากันนะความแปรปรวนเท่ากันก็ไปดู คลิปก่อนหน้านี้นะในคลิปนี้ก็มาหัวข้อที่สองเนี่ย สูตรที่ใช้นะ x bar หนึ่งลบ x bar สองบวกลบค่า t จากตารางคูณด้วยส่วนเบี่ยงเบนคำว่าส่วนเบี่ยงเบนในที่นี้ก็คือ square root n หนึ่งกำลังสองส่วน n หนึ่งบวก n สองกำลังสองส่วน n สองเนี่ย แต่ว่าระดับขั้นความเสรีจะคิดเลขยากสักนิดหนึ่งนะถ้าใช้เครื่องคำนวณธรรมดาก็ คิดเลขยากนิดหนึ่งนะ เพราะในคลิปนี้ก็มีทั้งใช้เครื่องคิดเลขธรรมดาแล้วก็ใช้โปรแกรม R นะ เพราะฉะนั้นการจะใช้สูตรข้อหนึ่งหรือสูตรข้อสอง เนื้อหาทางด้านสี่เนี่ยทำงานจริงนั่นน่ะถ้ามีมีการกำหนดมาก่อนว่าความแปรปรวนเท่าหรือไม่เท่าต้องทดสอบโดยใช้ตัวแปรสุ่ม F นะ ก็จะอยู่ในคลิปหัวข้อถัดๆไป ตัวอย่างเนี่ย ปริมาณน้ำฝนเนี่ย ตำบลที่หนึ่งในช่วงสิบห้าปีที่ผ่านมา เนี่ยเก็บข้อมูลมาได้ ก็ถือว่าตัวอย่างขนาดสิบห้า ในตำบลที่สองเนี่ยในสิบปีที่ผ่านมาก็ข้อมูลมาสิบตัวก็ถือว่าตัวอย่างขนาดสิบ ให้หาช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมิวหนึ่งลบมิวสองเนี่ย กรณีความแปรปรวน แตกต่างกัน อันนี้เป็นตัวอย่างในชั้นเรียนนะก็กำหนดให้เลยไม่ต้องทดสอบ วิธีทำนะอันนี้ก็ทำแบบใช้เครื่องคิดเลขธรรมดาเนี่ยความแปรปรวนไม่เท่าสูตรที่ใช้คือ สูตรตัวนี้ก็จะชี้นำขั้นตอนการคำนวณต้องหา x bar หนึ่ง n หนึ่งนะต้องหา s หนึ่ง นะ n สอง x bar สอง s สอง อันนี้ก็กดเครื่องคิดเลขธรรมดา ผลต่างค่าเฉลี่ยเนี่ย ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเปิดค่า t จากตารางเนี่ย อัลฟาจุดศูนย์ห้าแบ่งครึ่งก็จุดศูนย์สองห้าเนี่ย ระดับขั้นความเสรีนะยี่สิบสามนั่นนะมาจากสูตรนี้นะแต่ว่าใช้การปัดเศษเนี่ยปัดเศษปกติ จากสูตรนี้นะเดี๋ยวเราก็ต้องหาค่า t จากตารางคูณด้วยส่วนเบี่ยงเบนอันนี้เนี่ยคำนวณแล้ว มีค่าเป็น ศูนย์จุดสองเก้าสามหก นะ เพราะช่วงความเชื่อมั่นก็คือนะ ผลต่างค่าเฉลี่ยบวกลบด้วย จุดสองเก้าสามหกนะ คำนวณเสร็จแล้วก็มิวหนึ่งลบมิวสองมีค่าระหว่างเนี่ย ศูนย์จุดหกศูนย์ห้าสี่ กับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองหก อันนี้ก็เป็นช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ผลต่างของค่าเฉลี่ย คำนวณโดยใช้สูตรทางทฤษฎีแล้วก็ใช้เครื่องคิดเลข ต่อไปใช้โปรแกรม R กัน ในคลิปนี้นะใช้ R Gui นะ ก็ติดตามคลิปมาเรื่อยๆอันเนี้ยบางคลิปก็ใช้ RStudio บางคลิปใช้ R Gui เนี่ยใช้ R Commander ก็ไปเลือกเองตามความเหมาะสมนะ ถนัดอะไรก็เลือกใช้ตามนั้น เปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วนะอ่านมาเรื่อยๆเวอร์ชันอะไรจนกระทั่ง R พร้อมพร้อมคำนวณแล้ว จากหน้าจอเมื่อกี้นี้นะ ตอนนี้ลบหน้าจอ ให้เห็นชัดเจน กด คอนโทรล L นะ ก็จะลบหน้าจอแล้วก็เริ่มพิมพ์ คำสั่งต่อไปได้ อันนี้จากข้อมูลตำบลที่หนึ่ง มีข้อมูล สิบห้า ตัวก็ area หนึ่ง input ข้อมูลไปแล้วนะ สองจุดสี่ศูนย์ คอมมาใส่จนครบทุกตัว นะตัวอย่างชุดที่สองเนี่ยก็เริ่มใหม่ area สอง input ข้อมูลนะอันนี้ก็ถือว่าทำแฟ้มข้อมูลเสร็จละ ต่อไปก็ใช้คำสั่ง t-test เนี่ย t-test เนี่ย ตัวแปรตัวที่หนึ่ง ตัวแปรตัวที่สอง ข้อมูลเป็นคู่จริงหรือไม่ ไม่จริงนะ ตอนนี้ประชากรสองชุดเป็นอิสระต่อกันนะ ความแปรปรวนเท่าหรือไม่เท่า อันนี้เรากำหนดความแปรปรวนไม่เท่านะ แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ของช่วงความเชื่อมั่น ถ้าไม่กำหนดมันก็จะแสดงค่า default เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Enter แล้วนะ output ที่ได้มาก็ t คำนวณระดับขั้นความเสรี p value เนี่ยในการทดสอบสมมติฐานนะ ดูคลิปต่อๆไป ในที่นี้ก็ช่วงความเชื่อมั่นนะผลต่างของค่าเฉลี่ยมิวหนึ่งลบมิวสองนะช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีค่าเป็น นะมิวหนึ่งลบมิวสองมีค่าระหว่าง ศูนย์จุดหกศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดหก กับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองแปดสี่สองสี่ อันนี้ก็ x bar หนึ่ง x bar สองนะ การเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ช่วงความเชื่อมั่นนะเมื่อกี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราอยากได้ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เพิ่ม option ลงไป comma confidence level เท่ากับ ศูนย์จุดเก้า output ที่ได้มาก็จะเป็นช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ มิวหนึ่งลบมิวสองมีค่าระหว่างนะ ศูนย์จุดหกห้าห้าหกศูนย์ศูนย์หก กับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่สองสามเก้าเก้าสี่ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ช่วงความเชื่อมั่นนะ อันนี้ใช้คำสั่งตรงนะ สร้างตัวแปรสองตัวใช้คำสั่ง t-test ต่อไปนะใช้คำสั่งใช้ R Commander นะ ติดตั้งโปรแกรม R Commander เรียกแพ็กเกจ R Commander ขึ้นมาใช้งานแล้วเนี่ย R Commander พร้อมใช้งานแล้ว สร้างแฟ้มข้อมูลนะ Edit Dataset ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ การสร้างแฟ้มข้อมูลนะมีตัวแปรจำแนกพื้นที่ area ตัวแปรต้องการวิเคราะห์ข้อมูลนะ ตัวอย่างชุดที่หนึ่งนะ มีข้อมูล สิบห้า ตัวแล้วก็พิมพ์ A ไป สิบห้า ตัวแล้วก็ตัวเลขครบแล้ว ตัวอย่างชุดที่สองเนี่ยตัว B พิมพ์ไป สิบ ตัวแล้วก็ใส่ข้อมูลเนี่ยก็ได้ครบ ยี่สิบห้า ค่าสังเกตละ ต่อไปก็ไปเลือกคำสั่งวิเคราะห์ข้อมูลกัน สถิติ mean independent sample t-test ใช้คำสั่งเหมือนกันเลย คลิกที่ตัวนี้ ต่อไปก็เลือก option แล้วเนี่ยตัวแปรจำแนก พื้นที่ ตัวแปรต้องการวิเคราะห์ข้อมูลนะแล้วก็ถัดไปก็คลิก option ต้องการเปอร์เซ็นต์ช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ input ไป ศูนย์จุดเก้าห้า ความแปรปรวนไม่เท่า no ส่วนตัวนี้ไม่ได้ใช้นะ ขณะนี้เราหาช่วงความเชื่อมั่น อันนี้ถูกใช้งานตอนทดสอบสมมติฐาน กดโอเคละนะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลนะ T คำนวณระดับขั้นความเสรี P value เหมือนเดิมอ่ะนะช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมิวหนึ่งลบมิวสองมีค่าระหว่าง ศูนย์จุดหกศูนย์ห้า หนึ่งห้าเจ็ดหก กับ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าสองแปดสี่ สองสี่ อันนี้ก็เป็นช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลต่างของค่าเฉลี่ยนะ การหาช่วงความเชื่อมั่นนะในคลิปถัดไปก็ประชากรสองชุด นะไม่อิสระต่อกันหรือข้อมูลเป็นคู่นะติดตามคลิปต่อไปการหาช่วงความเชื่อมั่นของข้อมูลเป็นคู่ สวัสดีครับ